นะแล้วก็สิให้ได้คือกันก็เป็นไปบ่ได้นะครับนะบางคน <laughs> นะครับบางท่านคือแบบ เน้นรูดอย่างเดียวนะไอเจาะนี้คือแบบเป็นรางวัลพิเศษ บางคนแบบรูดไปสัก100นะครับเหลือ20 บาทเหลือ20 บาทให้ยังไงเจาะตัว ละ5นะครับนะเอาอย่างนั้นก็ได้นะครับคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปเจาะหนักๆสัก ตัวนี้สัก50ตัวนี้สัก50นะครับเหลือ10มารูด <laughs> โอ้ประมาณ10รูดบ่ได้เลย10รูดบ่ได้นะครับนะมันต้องเยอะกว่านั้น <laughs> นะครับ ระหว่างที่รอรับแนวทางใครที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับพิมพ์คำว่า อะไรดีล่ะ พิมพ์คำว่ารอปังดีกว่านะเพราะว่าสำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับคือต้องไปรอรับแนวทางชุดพิเศษ นะครับเนาะพิมพ์คำว่ารอปังแล้วกันสำหรับท่านใดนะครับที่จิ้มลิงก์ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับพิมพ์คำว่ารอปังขึ้นมา พิมพ์รอปังขึ้นมาครับนะผมยังไม่เปิดตอนนี้นะครับนะแต่อีกเร็วๆนี้จะเปิดแล้วนะครับอีกเร็วๆนี้จะเปิดนะอ่ะเดี๋ยวนับให้ดูกี่นาที อ่ะอีก4นาทีนะครับอีก4นาทีเปิดแนวทางนะครับอีก4นาทีเปิดแนวทาง สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้จิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับพิมพ์รอปังขึ้นมา เมื่อนี้เกือบแตก3ตัวแต้มเดียวใช่ใช่ <laughs> ผมเสียดาย อะไรนะผมให้ไป8 8 8 4 8 4 3ใช่ไหม ผมให้ไป8 4 3มันออกบ่เนี่ยพี่น้อง มันออก9 9 4 9 4 3อะไรประมาณนี้แหละ คือผิดแต้มเดียวนะครับเปลี่ยนจาก8เป็น9อ่ะทุกคน ยังจังสั้นละนะครับนะ3ตัวมันแตกยากไหม คำถามผมก็ยากครับ ยากถ้าให้น้อย <laughs> นะถ้าให้เลข3ตัวชุดเดียวนะแตกยากนะ แต่ถ้าให้เลข3ตัวแบบประมาณแบบชุด งวดหนึ่งเนาะสักงวดหนึ่งให้ประมาณ5ชุดนี่ เลข3ตัวให้ประมาณสัก5ชุด5ชุด6ชุด7ชุดอะไรประมาณนี้มันก็ นะมันโอกาสที่มันจะแตกมันก็ง่ายนะครับโอกาสที่มันจะแตกมันก็ง่ายแต่คนที่จะตาม นะครับคนที่ตามเราเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะตามนะ <laughs> คือมันเลขมันเยอะเนาะมันก็ว่าเป็นแต่ตามนะครับ ประมาณนั้นแหละ พิมพ์รอปังขึ้นมานะครับสำหรับท่านใดที่จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับตีอ้วนเงินล้านนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่าง จิ้มลิงก์ด้านล่างตีอ้วนเงินล้านนะครับ เขาไปรอรับแนวทางชุดพิเศษเลยนะ จะเป็นแนวทางรัฐบาลนี่แหละครับ เข้ามาครับเข้ามา สวัสดีจ้าสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากแชร์ด้วยเด้อทุกคน ฝากแชร์ด้วยนะครับมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่ม3แชร์นะครับนะ3แชร์นะเฮงปังรวยนะครับเฮงปังรวยนะใครแชร์ครบ3แชร์3สิ่งนี้นะครับอยู่กับทุกคนเลย นะ3สิ่งนี้นะครับอยู่กับทุกคนเลยนะครับเฮงปังรวยเฮงปังรวยจ้ะ สวัสดีคุณแม่เมย์นะครับสวัสดีครับคุณสมคิดด้วยนะครับ เยอะไปอาจารย์เต้ยนะครับก็นั่นแหละนะครับผมถึงบอกว่ามันหลายผมบ่กล้าให้ดอก นะ คือแนวทางรัฐบาลยังไม่ให้ตอนนี้นะครับนะเข้าไปแล้วต้องไปรอก่อนนะครับคือยังไม่ได้ตอนนี้ต้องรอก่อนนะครับ นะบอแมนว่าเข้าไปปุ๊บจะได้ปั๊บได้พี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมปล่อยชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยชุดนี้ก่อนนะครับนะประมาณ ไม่เกิน3วันนะไม่เกิน3วันปล่อยแนวทางรัฐบาลชุดพิเศษนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย อ่ะตัวเปิดรัฐบาล นะครับตัวเปิดรัฐบาลเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดนะครับ เฮงปังรวยจ้ะเฮงปังรวย เก้าอี้3ตัวนะครับใครแชร์ครบ3แชร์พิมพ์เก้าอี้3ตัวขึ้นมา พึ่งพ่อจ้านะครับไม่เห็นตั้งหลายวันบ่แจ้งนะครับ สิรับแล้ว <laughs> เอาอย่าฟาวอย่าฟาวนะ กาแฟอยู่ไหนกาแฟอยู่ไหน นะกาแฟอยู่ไหนนะใครจะหลับนะ กาแฟ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ตัวแรกไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ตัวแรกไปก่อนนะ รัฐบาลตัวเปิดนะครับค่อนข้างมั่นใจเนาะค่อนข้างมั่นใจนะครับ มันจะ นะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเลขตัวเปิดรัฐบาลงวดนี้นะครับ ดูไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณเหตุเพาะนะครับสวัสดีครับคุณสุวรรณาคุณสิริพรนะครับคุณแม่น้องเชฟ เข้าไปแล้วค่ะนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างเข้ารอรับแนวทางได้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกรัฐบาลตัวแรกนะครับ2จ้าทุกคนนะทุกคนคิดว่า2อะไรครับ2อย่าง2 4 2 5นะครับ นะ2อะไรครับ2มากหรือ2น้อยถ้า2มากนี้6นะครับ6 7 8 9นะครับถ้า2น้อยนะครับถ้า2น้อย0 1 2 3 4 5นะครับ จะเป็นประมาณนั้น ไม่เห็นให้น้อยเลยเอ้า <laughs> ให้อยู่นะคุณแม่ ล่องเขาไปในเพจแล้วก็ล่องเลื่อนเบิงครับผม นะ มีนะครับมีแนวทาง <laughs> ลงทุกวันครับแม่นะ สวัสดีคุณไม้นะครับคุณกัญญารัตน์สวัสดีจ้าขอเก้าอี้3ตัวครับขอเก้าอี้3ตัวนะ3เก้าอี้3ตัวเท่ากับ3แชร์นะทุกคน สำหรับบางคนเพิ่งเข้ามานะครับท่านในหูเนาะ2อะไรทุกคนอาจทายกันเล่นๆนะคือบอกแน่นอนครับแต่ให้ทายกันเล่นๆก่อนนะครับเอามวลพี่น้อง นะแก้ นะแก้อยากนอนนะครับแก้หิวนอนมาก่อนนะครับ2อะไรครับ2 1 2 2 2 3 2 4 2 5นะครับ28สันนิวานะครับ มีใครให้สูงกว่านี้ไหม มีใครให้สูงกว่านี้ไหมครับนะมีใครให้สูงกว่านี้ไหมนะครับ2นะครับ2 2 2อะไรจ๊ะ ชอบ2 2 8 2 9นะครับ โอ้นะครับ2 2 2 2 2 2นะครับ นะชอบเล่นได้เลยครับใครชอบตามได้เด้อนะครับใครชอบตามได้นะครับนะความชอบส่วนบุคคลเด้อนะครับนะผู้ใดบ่มากพี่น้องนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้แต่สำหรับใครที่ชอบนะครับแนะนำแคปไว้เนาะเพราะว่า วันนี้มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่วันที่22นะครับเหลือเวลาอีกหลายวันเลยนะครับเหลือเวลาอีกหลายมือพี่น้องนะครับนะกลัวสีหอดมือนะครับ นะอ่ะตามนี้ครับตัวเปิดรัฐบาล ประจำงวดวันที่1 มีนา 2565นะครับ <coughs> รัฐบาลงวดก่อนผมให้ผิด <laughs> เห็นแนวทางมา ผมทำแนวทางมามันออก17 กุมภาเนาะมันออก17 กุมภาผมใส่ไป16 กุมภาทุกคนนะคิดเบิงโหลดนะครับเบอร์ซ้ำใด <laughs> นะคิดดูเอานะคือแบบเบอร์มากนะครับช่วงนี้แบบ นะบางมือก็บ่ค่อยได้นอนบอกตรงๆเลยครับบางวันก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนนะ ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล1 มีนา 2565นะครับ รัฐบาลงวดนี้2992นะครับใครชอบหยิบจับไปเล่นได้เนาะ สำหรับท่านที่ชอบนะครับแนะนำแคปไว้ตอนนี้เลยนะครับแคปคือจังผมนี่เอาผมแคปให้เบิ้งเอา ตัวเปิดรัฐบาลนะครับตัวเปิดรัฐบาล29นะครับ อะไรนะตรงกับนะครับถูกใจนะครับ ถูกใจให้ไปต่อทุกคนนะ